สวัสดีค่ะวันนี้จะมากินส้มตำกับชะอมกับกระดูกหมูปั้วยางค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผักข้างก็ผักองยงผักคะน้าค่ะ นี่จะไหนหมาออกลง เปียะ
ฮะ
หมอกเนยเปียละ อืม อะไรเด้อเข้ามา
ก็คือมันจะมาเหมือนกัน
แซ่บ หมดละ
เจ้า
จะมาหา
อันอันถ้าว่ามันนั่นเลยก็หัน
เจอเราจำน้ำไหม
อืมที่ฉันจะรอดเลย
อร่อยมากค่ะ
มีมาตรงนี้แกนะ
กรอบกรอบ อืมไม่อยาก เอ๊ะใช้ได้ไปแต่มันมันอีกตัวเป็นอะไรทำทางกับก้นใช้อย่างเนาะ เอาเหมือนเอาเนาะ
อีทออดจังเหือ
เพลงเนาะ
หืม
เอาอยู่ที่แก้วเขาขึ้นแล้วหลุมนั้น ถ้ากำเพมันเรียบดีนะก็ว่าเขาทานเนี่ย
อืม ทำใช้หนังบ่แล้วพังเลยพังหาไปไหน
อืม
แกงห้าแกงมาซาที่เต็มใจเงิน
มีควักน้ำพี่เปล่า
เขาจะไหนยอดมาประมาณนะ
ก็ทานเล่นไรเนี่ยนำหนาเป็นเกมกันนะมัน
อืม
ยาวทั้งไอ้ซอย ลืมตัว ผาจำขาจะไว้นั่น
จังอ่ะ
<laughs> ไม่เก่งเหรอ
นี่ ก็ มามาเอากำนั่น ถ้ากำไปนั่นมาไกล
ต้องสั่งเอาของมาไว้จัง
ก็มันต้องจังหมด
ดำอะไรหันเงี้ยของนะ มันเคยถึงมาเอามือถึงมา
เขาไม่น่าจะเอานะ
ยาวทำพันอะไรกันเนี่ย
น้ำแบบนี้น้ำแบบปิ้ง ก็แต่น่าดึงแม่หนังกันแล้ว แม่น่ะน่ะ <laughs>
โจ้มันนอนก่อนนะก้อย
อย่างก็
โจ้มันนอน
แม่ก็ป้าไป
อืม มันได้เมื่อ
อะไรอยู่
ให้มันร้านเนี่ย จะไม่น่าจะนะอืมอยาก
ทำมันนอกกับมึงอ่ะ
อือ
กงหังกันนั่งอยู่เขา เนี่ย เนี่ย อืมcái mới mẹ nó bắt phần nào hết còn không làm cái con nào
ใจดีช่วยมันดีนะอันนั้นหวังคาเทนนะ
มาส้มหมอไปแป๊บก็เจ๊งดีนั่น
แม่เราดีๆนะ
อะไร
เปิดชัดจังเอ๊ะเก่งอ่อยมาล้ำ ร่มดีไหมจ๊ะ
น้องเรากิน
เที่ยวไหนก็
มันจะแม่
เอิ่มใจด้วยนันเกา ยายอยู่หลายๆตัว
เขามาเลยหาดู
สักไหหน้ากันโคตรหนา
ไม่ใช่คาราสิ แต่จิตตัวมาหากันเนี่ยแค่ตัวตัวให้ เรียบเรียงขนาด
ใครสิโยว่าเป็ดโต
ห้าม เลยหาตัวเข้ามาหาได้สิบห้า
สวัสดีค่ะเดี๋ยวไล่เป็นน้องแม่ก่อนค่ะกดตามช่องชูกันได้ดังแน่เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากค่ะเผ็ดๆ
เผ็ดค่ะ